สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมอ่ะ อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะครับ ก็กลชุดที่หมีจะหยิบมาสอนนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลชุดนี้เล่นไม่ยากนะครับผมแต่เอฟเฟกต์ค่อนข้างแรงเลย นะครับอ่ะโอเค เริ่มแรกนะครับ พี่หมีก็จะทำการกรีดไพ่ก่อนนะครับผมเราทำการกรีดไพ่ก่อนชุบโอเคนะครับชุบ นั่นนะครับทำการสับไพ่สักนิดหนึ่งนะผมสับก่อนอ่า โอเค นะครับช่วงนี้เนี่ยพี่หมีก็จะถามคนดูนะครับว่าเลขหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย คนดูชอบเลขอะไรนะผมให้เลือกมาหนึ่งเลขนะครับผมสมมุติว่าคนดูเลือกเลขสิบสองนะครับผมพี่หมีนับไปสิบสองใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองใบนี้นะครับผมพี่หมีจะให้คนดูดูแล้วจำไว้ครับ อ่าจำได้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่หมีก็จะให้คนดูเนี่ยเขาเสียบเข้ามาตรงไหนก็ได้ สมมติว่าคนดูเขาเสียบมาบริเวณนี้นะครับผมอ่าบริเวณใบนี้นะชึบ หลังจากนั้นนะครับผม มีทำการตัดไพ่สักเล็กน้อยอ่าเที่ยวนี้นะครับ สิ่งที่หมีจะทำนะครับนั่นก็คือพี่หมีทำการเขาเรียกว่าสับไพ่สักนิดหนึ่งนะครับผมชึบให้มันดูเละๆก่อนเออนี่ไม่ไม่ใช่ใบนี้นะไม่แน่ใจใช่ใบนี้หรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าใช่ใบนี้เดี๋ยวจะไปตัดออกใหม่นะ โอเคนะครับผมเราสับสักให้มันเละๆหน่อย อ่าไม่พอครับผมเรากรีดสักนิดหนึ่งนะครับผมชึบ โอเค เที่ยวนี้นะครับผมสิ่งที่หมีจะบอกน้องๆนะครับนั่นก็คือแค่หมีวนมือแล้วเคาะแบบเนี้ย เชื่อไหมครับว่าไพ่ที่น้องดูเมื่อสักครู่เนี้ยหายไปจากกองแล้ว เออจริงๆอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวพี่หมีจะค่อยๆเปิดดูทีละใบนะ ชึบจะหงายงี้เลยให้ดูนะผมค่อยๆดูนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะพี่หมีจะผ่านทีช้าๆนะครับผม อ่าพอเราดูเสร็จแล้วเราก็สอดไปข้างล่างอย่างนี้นะครับผมอ่า เหมือนเดิมครับ ชุบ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 โอเค อ่ะแล้วเราค่อยๆดูทีละใบนะครับ พี่หมีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไพ่ที่น้องเลือกเนี่ยเห็นหรือยังนะผมแต่เมื่อกี้พี่หมีเสกมันหายไปแล้วนะเออถ้าน้องมองทันเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจังหวะปุ๊บหนึ่งนะครับผมที่ น้องๆกระพริบตาเนี่ยไพ่ที่น้องเลือกเนี่ยมันหายไปแล้ว อ่า เห็นไหมไม่ไม่รู้หรือเปล่านะผมว่าว่าเจอหรือยังนะผมผมผมเจอแล้วพี่ อ่าชุบค่อยๆไปนะครับผม มีไหมเอ่ย ก็ไม่รู้อีกเนี่ยนะครับอ่า ทีนี้เราค่อยสเปซไปเรื่อยๆนะผมโอเคจนหมดนะครับ มีอีกไหม ตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะครับผม แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่น้องๆเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยพี่หมีพี่หมีไม่แน่ใจจริงๆว่าเฮ้ย มันหายไปหรือยังนะครับผมหรือน้องๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไพ่ที่เราเลือกเนี่ยหายไปไหนนะครับผมแต่น้องจำได้ตั้งแต่แรกไหมครับว่าพี่หมีถามคนดูว่าเลขหนึ่งถึงยี่สิบชอบเลขอะไรนะผมคนดูเขาตอบมาว่าเลขสิบสอง เดี๋ยวพี่หมีจะนับไปสิบสองใบนะครับผมไปที่หนึ่งครับไปที่สองไปที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และใบที่สิบสองนะครับไพ่ที่น้องเลือกนั่นก็คือเบอร์สามโพธิ์ดำนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้ เล่นยังไง โอเคนะสำหรับวิธีการที่น้องเล่นกลชุดนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ากลชุดนี้มันเล่นไม่ยากนะแต่ก็ต้องอาศัยจะอาจจะมีบวกตัวเลขเข้ามานิดหน่อยนะครับผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยให้น้องทำการสับไพ่กรีดไพ่ก่อนได้นะครับเพราะว่ากลชุดนี้จะไม่มีการ set up ไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเราก็จะคนดูเขากรีดก่อนได้นะผมกรีดเสร็จสับเสร็จแล้วแต่เราเลยนะครับผมชื่อพอหลังจากที่เราทำการสับไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็ถามคนดูนะครับว่าเลขหนึ่งถึงยี่สิบชอบเลขอะไรนะครับผมอ่ะแน่นอนครับว่าตรงนี้ น้องๆต้องจำตัวเลขที่คนดูเขาพูดด้วยนะครับผมเพราะเพราะมันจำเป็นมากในการเล่นกลชุดนี้นะสมมุติว่าคนดูเขาตอบมาแล้วแต่เลขนะผมเลข เลขเก้าเลขสิบอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นไรนะครับผมแต่จำไว้อย่างเดียวว่าเขาเลือกเลขอะไรอ่ะสมมุติว่าคนดูเขาเลือกเลขเก้าแล้วกันนะครับผมอ่ะน้องๆก็บอกว่านับไปเก้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใบที่เก้านะครับผมให้คนดูดูแล้วจำไว้เลยครับผมอ่ะเป็นเบอร์เจ็ดโพธิ์ดำนะครับ หลังจากจังหวะที่คนดูดูเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วน้องก็ spread ไพ่ให้คนดูเนี่ยเขาเสียบเข้ามาตรงไหนก็ได้นะครับผม สมมุติว่าเขาเสียบมาสักบริเวณหนึ่งเนาะให้น้องๆทำการ control ไพ่ที่คนดูเลือกนะครับผมให้ไปอยู่ด้านล่างสุดใบนี้นะชุบเจ็ดโพธิ์ดำนะผมพี่หมีจะทำการ control ไปอยู่ล่างสุดก็คือจะเบรกไว้ลักษณะแบบนี้นะครับผมใบนี้ก็คือเป็นใบเจ็ดโพธิ์ดำนะครับผมแล้วก็ยกลงมาทั้งกองเลย แล้วก็ทำการตัดเพราะงั้นไพ่คนดูจะอยู่ล่างสุดแบบนี้หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็คือน้องๆถือแบบนี้ปุ๊บแล้วเสียบเข้ามาบริเวณไหนก็ได้ในกลางกองนะผมสมมติเสียบเข้าเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคนดูเขาจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมน้องๆก็แกล้งดันเข้าไปชึบเสร็จปุ๊บแล้วใช้นิ้วโป้งยกครับแบบนี้ แล้วทำเป็น double undercut ครับก็ตัดขึ้นมายกลักษณะแบบนี้ชึบ ไพ่เจ็ดโพธิ์ดำก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นจังหวะตอน control ไพ่เนี่ยอันนี้อยู่ที่น้องๆแล้วแต่เลยนะครับผมก็ลองฝึกกันดูนะครับเพราะว่าตอนเออเขาเรียกว่าการ control ไพ่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็น basic อยู่แล้วนะอ่ะพอหลังจากที่น้อง control ไพ่คนดูอยู่ข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย แน่นอนนะครับว่าคนดูเขาจะไม่รู้นะครับว่าไพ่เขาเนี่ยไปอยู่บริเวณไหนแต่น้องทำการให้มันเคลียร์โดยการที่ กรีดสักหนึ่งครั้งนะครับผมก็คือปล่อยให้กองนี้ตกลงไปก่อนก็คือทำไงก็ได้นะครับที่จะล็อกใบข้างล่างไว้อยู่เสมอนะครับผมไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามหรือแม้กระทั่งตอนสับไพ่พี่หมีจะใช้วิธีการสับแบบ overhand shuffle นะครับผมคือเราใช้สามนิ้วนี้เนี่ยในการล็อกใบล่างสุดไว้ใบเดียวนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเหมือนเราสับไพ่จริงๆนะครับผมแต่จริงๆเปล่าเลยครับผมเจ็ดโพธิ์ดำอยู่ที่เดิมหรือไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยข้างอยู่ที่เดิมเห็นไหมพี่หมีจะดึงไว้นะครับผมแล้วนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งมุมนี้นะผมจับปุ๊บพี่หมีก็จับตรงกลางแล้วก็ดึงไว้เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็ยังอยู่นะผมแล้วก็สับไปได้ นะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับผมพอน้องทำการที่สับไพ่กรีดไพ่เสร็จปุ๊บเนี่ยคนดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคลียร์มากแล้วนะครับผมว่าไพ่เนี่ยแน่นอนว่าไม่รู้ว่าไพ่ที่เขาเลือกเนี่ยอยู่ใบไหนหรือใบอยู่ตำแหน่งไหนแน่นอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้น้องทำอย่างนี้ครับ จังหวะนี้จะต้องต้องใช้การบวกลบตัวเลขนะผมเพราะงั้นน้องๆจำให้ดีนะเอ่อ เมื่อกี้คนดูบอกว่าชอบเลขเก้าถูกไหมครับผมให้น้องๆเนี่ยหงายไพ่ข้างบนเนี้ยแปดใบให้ลบไปหนึ่งนะครับผมไม่ว่าคนดูเลือกเลขอะไรมาให้ลบหนึ่งสมมุติคนดูเลือกสิบสองให้หงายสิบเอ็ดสมมุติคนดูเลือกเลขเอ่อสิบเจ็ดให้หงายสิบหกโอเคไหมครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆอย่างเงี้ยผม เมื่อกี้คนดูเลือกเลขเก้าถูกไหมครับเราจะไม่ได้บอกคนดูว่าเราหงายกี่ใบนะโอเคไหมเราก็แกล้งบอกว่าเดี๋ยวพอหลังจากที่เรากรีดเสร็จสับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แกล้งทำมือแบบเคาะเคาะ ดีดนิ้วอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ถามคนดูครับว่าเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยมันหายจากกองไปแล้ว คนดูตอบแล้วเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามือเนี่ยเราเล่นบริเวณนี้เขามองมือเราตลอดถูกต้องไหมครับผมทีนี้เนี่ยสิ่งที่น้องๆทำนะครับนั่นก็คือน้องๆให้หงายไพ่เมื่อกี้คนดูเลือกเลขเก้าใช่ไหมให้หงายไพ่แปดใบนะโดยนับในใจนะอาจจะเลื่อนมาทีละสามก็ได้ผมสาม หก เจ็ด แปดแล้วหงายหมดแบบนี้อ่าเพราะงั้นเนี่ยเราบอกคนดูว่าเดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าไพ่ที่คุณเลือกเมื่อสักครู่เนี่ยหายไปจริงๆหรือเปล่า พอจังหวะที่น้อง spread อย่างนี้นะผม spread ค่อยๆให้คนดูดูเนี่ย จนครบเซตแรกนะผมครบเซตแรกนะจังหวะที่น้องยกมาแบบนี้นะครับผมมือข้างซ้ายนะครับผมหรือมือที่น้องถือไพ่แล้วแต่ความหนังแต่ละคนนะให้ใช้นิ้วก้อยนะครับผมดึงไพ่ไว้ด้านล่างเบรกไพ่ไว้ด้านล่างลักษณะแบบนี้นะผมเราเบรกไว้ล่างสุดเพราะว่าใบเนี้ยมันคือใบที่คนดูเลือกถูกต้องไหมครับอ่ะพออย่างน้องดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆก็บอกคนดูว่าไม่ต้องบอกผมนะครับว่าตรงเนี้ยมีไพ่ที่พี่เลือกไหมอ่ะ สมมุติว่าเราเบรกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยให้น้องๆเอาไพ่เนี่ย ที่คนดูดูแปดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมาสอดระหว่างใบล่างสุดตรงนี้นะผมก็คือสอดแบบนี้ชึบ คนดูเขาจะเข้าใจว่าเราไว้กองล่างสุดแต่จริงๆไม่ใช่นะผมเราแอบเบรกไว้แล้วหนึ่งใบตรงนี้ก็คือใบที่คนดูเลือกเนาะแล้วเราก็ดันเข้าไปแบบนี้หลังจากนั้นนะครับไอ้ตรงด้านบนเนี่ยน้องๆก็ใส่ด้านล่างจริงๆเลยนะอ่ะก็อาจจะเลื่อนมาประมาณสักระยะหนึ่งทั้งนิดนึงปุ๊บแล้วก็สเปซแบบนี้ อ่าแล้วให้เขาดูว่าไม่ต้องบอกผมนะครับว่ามีไพ่ไพ่ที่เลือกหรือเปล่ามันอาจจะผิดพลาดก็ได้อะไรพูดพูดอย่างนี้ไปเลยนะ แล้วก็สอดไว้ด้านล่างแบบนี้ นะครับทำจนหมดกองนะผมอ่ะก็พลิกออกมาปุ๊บให้เขาดูครับ มีหรือเปล่าเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมครับแบบนี้ชึบ อ่ะค่อยๆหงายนะครับผมชึบ แบบนี้อ่านี่จนหงายจนหมดนะครับ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีเนาะเพราะว่าใบที่เรา คนดูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าไพ่ที่คนดูเลือกเรารู้อยู่แล้วว่ามันเราเซตไว้ตรงไหนนะครับชึบอ่ะโอเค หลังจากนั้นนะครับผมพออยู่ในจังหวะที่ไพ่ใกล้จะหมดสิ่งที่น้องต้องจำอีกอย่างนึงนะครับก็คือพอเราเจอเราเลื่อนสเปซไพ่เนี่ยจนหมดกองแล้วนะพอเราเลื่อนมาเจอใบแรกที่มันเป็นใบเนี้ยให้เอาน้องจำใบนี้ดีนะอย่าเผลอไปเอาไอ้ห้าหกใบที่เหลือสุดท้ายเนี่ยไปทับซ้ำนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวเลขมันจะผิดทันทีนะตัวเลขจะผิดที่นี่คืออะไร เราเซตแปดใบไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าคนดูชอบเลขเก้าถูกไหมครับถ้าน้องไปทับใบนึงเนี่ยไพ่มันจะเป็นเลขอื่นทันทีโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับพอน้องหงายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เขาดูว่าตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับผมและเอาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไว้ข้างล่างเลย อ่ะแล้ววางไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้จะถูกเซตล็อกระบบไปแล้วครับจังหวะเนี้ยคนดูเขาจะมองว่าเฮ้ยแล้วไพ่ที่เขาเลือกเนี่ยมันหายไปไหน พอหลังจากที่น้องทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็ถามคนดูเขาว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเรามีการกรีดไพ่สับไพ่เลยเนี่ยแล้วเลขที่พี่ชอบเนี่ยคือเลขเก้ามีใครบังคับไหมครับเขาก็ตอบว่าไม่เขาเป็นคนเลือกเองตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเขาเป็นคนเลือกเลขเก้าเดี๋ยวผมจะลองนับเก้าใบดูนะครับผมก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบที่เก้ามันจะเจอไพ่คว่ำอยู่หนึ่งใบนะผมต้องอาจจะวางแยกไว้ก่อนแบบนี้แล้วก็สเปซทั้งหมดให้แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะผมแล้วก็บอกคนดูนะครับว่า ห้าสิบสองใบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ไพ่ที่พี่ดูเมื่อสักครู่นี้อาจจะมีการผ่านตาหรือเปล่าแต่มันมีไพ่คว่ำอยู่หนึ่งใบและไม่น่าเชื่อครับว่าไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ย มันเป็นใบคว่ำใบเดียวนั่นเองนะครับผมข้อควรระวังกลชุดนี้นะครับผมพี่หมีจะกลัวค่อนข้างแค่ตอนเดียวนะเพราะว่าเรื่องการ control ไพ่เนี่ยถ้าใครติดตามพี่หมีมาเกิน สามสี่ เดือนอยู่แล้วอ่ะหรือใครที่ดูคลิปมาตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยส่วนใหญ่การ control ไพ่เนี่ยพี่หมีจะสอนค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะผมตรงนี้ก็จะ skip ไปแต่ไอ้ตรงส่วนที่เราต้องนับไพ่แล้วลบเนี่ย คนดูชอบเลขเก้าถูกไหมคนดูชอบเลขเก้าพอเรา control อยู่ล่างเสร็จปุ๊บนะคนดูชอบเลขเก้าก็ให้เรานับแปดใบสาม หก เจ็ด แปดอย่างนี้แล้วหงายหมดไอ้จังหวะนี้ที่พี่หมีกลัวก็คือถ้าน้องบางคนลืมเบรกไพ่ลืมเบรกไพ่ในความหมายพี่หมีก็คือลืมเกี่ยวไอ้ใบเนี้ย นึกภาพใช่ไหมครับถ้าเราลืมเสร็จปุ๊บแล้วเราไปไว้ล่างสุดเลยอ่ะกลชุดนี้ผิดทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าพอตอนที่น้องหงายสุดเนี่ย หงายจนถึงใบสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นใบที่คนดูเลือกทันทีนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ พอเรานับเสร็จปุ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่าลืมนะอันนี้นับในใจนะฟึบ หงายให้คนดูดูแล้วบอกคนดูย้ำคนดูเลยครับว่าไม่ต้องบอกผมนะ เนี่ยจังหวะที่น้องๆให้คนดูดูเนี่ยเขาจะดูมือนี้นะครับผมนิ้วก้อยน้องๆก็จะเกี่ยวนิดนึงเห็นเนี่ยแค่นิดเดียวจริงๆเนี่ยพี่หมีก็จะหยบแค่นิดเดียว ลงมานิดเดียวปุ๊บพอหลังจากที่นั่นก็แค่แกล้งเอาไปสอดระหว่างแค่นั้นเองครับผมก็จะเป็นการ set up ไพ่เรียบร้อยไพ่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่ะนะครับกลชุดนี้เนี่ยมันจะมีข้อระวังแค่เท่านี้แหละนะครับผมนอกนั้นก็อยู่ที่การที่น้องๆเอ่อเอาไปการนำเอ่อเขาเรียกว่าการนำเสนอตัวกลนะครับหรือแม้กระทั่งการฝึก control ไพ่ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ สุดแล้วแต่น้องๆประสบการณ์ความชำนาญนะครับผมถึงเล่นกลชุดนี้ได้ก็กลชุดนี้ส่วนตัวพี่หมีคิดว่ามันโอเคนะมันเหมาะสำหรับกล เขาเรียกว่ามันเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้เอฟเฟกต์แบบดูไก่กาอาราเล่อะมันก็ดูแบบเฮ้ย เชี่ยเจ๋งดีว่ะอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบเกี่ยวกับการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่หรือการรีวิวไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแถวๆนี้ทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่ๆนะครับมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝึกกลไงเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe นะครับ